ผมเองก็รู้ดีว่า มันช่างยากลำบากเหลือเกินในช่วงสถานการณ์แบบนี้ มันช่างโดดเดี่ยว และเปล่าเปลี่ยวสิ้นดีครับ แต่ครอบครัวของผม จะต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วยความรักและความเข้าใจ หนทางเดียวที่จะทำให้ครอบครัวของผม อบอุ่นและมีความสุขเหมือนทุกๆครั้ง คือการทำไก่อบปี๊บ
ไก่ได้ใช้ไก่หนึ่งตัวเลยนะครับ
ไก่หนึ่งตัว
เอาหัวเอาตีนออกไปแล้วเกะกะ เดี๋ยวหมักไก่ก่อน กระเทียม
กระเทียมก่อนบริ
พริกไทย
พริกไทย กระเทียม
กระเทียม เกลือหนึ่งช้อนครับ
ช้อนนี้ใหญ่ไปไหมอ่ะ
ได้
เดี๋ยวแขนไป
ช้าๆนะลูกนะ
เหมือนเยอะพอแล้วเลย
หนูเคยคิดจะเปิดร้านอาหารไหมครับลูก
เคยคิดแต่ว่าหนูจะทำไข่ จะทำไข่แล้วก็จะวางแซนด์วิช
ชื่ออะไรคะ
บิลลี่แซนด์วิชครับ
แล้วจะขายที่ไหน
อืมไม่รู้ จะจะเริ่มเริ่มขายออนไลน์ก่อน ถ้ามีคนซื้อเยอะจะจะเปิดร้าน
อ๋อ โอเค มาเชฟมาครับ
ไม่สิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรนะฮะ ขวดฮะ เอาไว้ตีหัวไอฮะ
ไม่ใช่อันนี้คืออะไรอ่ะข้างข้างในแล้วก็มีดอกไม้
หยอกหยอก เดี๋ยวจะทำให้ยูดู หนูรอเสียบไก่อย่างเดียวเลยครับลูก
เอ้ยเบาๆต้องเบาๆจะได้ไฟกระจาย ไม่มีที่หนีบอ่ะตื้อ
โอเคนะฮะ จะเสียบไก่กันแล้วนะครับ
รีบเสียบไก่
อ่า ช่วยจับเลยครับร้อนมือ
ใส่
อ่าเอาปี๊บมาคุมเลยลูก
ร้อนไหมไอ้ป๊าป๊าดีกว่าเดี๋ยวบัตรลิฟคุมไม่ดีอันนี้หลุดออกมากินไม่ได้ จะกินก็เล่นเบลม ตักอันนี้รอกี่ชั่วโมงคะ
หนึ่งชั่วโมงครับเมียจ๋า
หนึ่งชั่วโมงนะโอเคแล้ววันหนึ่งชั่วโมงไอ้กับลิฟเข้าไปข้างในชิวๆดูการ์ตูนก่อน
อืม
แล้วส่วนนี้ก็เก็บของแล้วก็ดูไฟ
หนูจะ
ไม่น่าทำอ่ะอืม
อ่ะจับว่า
บีลีฟจ๋าลองทายดูครับว่าไก่ออกมาเนี่ยจะเป็นสีอะไรเอ่ย
สีดำปีปี
มาเรียกมาตรงนี้
หนึ่งชั่วโมงครึ่งกับการนะฮะอบไก่ปี๊บกันนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะฮะว่าไก่ออกมานะฮะ ว่าจะเป็นแบบไหนกันนะ
เต้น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 
ป๊าป๊ารีมุก อ้าบีลีฟพูดถูกดำปีปี
บอกแล้ ว
ไม่เหรอ
หนังไหม
ไม่ตรงนี้กินได้ตรงนี้ไม่ไม่ตรงนี้
ตัดออกไปแล้วข้างในข้างในกินอย่างเดียวต้องเอาต้องเอาเนื้อออกมาแล้วก็ถึงจะกินได้
ได้ ไม่ ไม่ไม่ไม่เอ็นรอก่อนรอก่อนแข็งโป๊ะเลยอ่ะ
แสดงว่าต้องลอกหนังไม่ไหม้ออกกันก่อนนะ
เนี่ยอันนี้ลากออกมาก็เลยโอ้ไปดู
โอ้
อุ้ย
ใหญ่มาก
โอ้ดูอู้
น่ากินมากเลย
ไปเลยจะกินไหม
ไหนคะ
น่าป๊าป๊า
ไม่มีเนื้อเลยอยู่ไม่มีเนื้อเลยอ้าม
เนื้อไปไหนลูกบ้านเนื้อมันไหม้หมดแล้ว
บลิฟไอว่านะเรายังไม่ถึงเวลาที่เราสามารถขายได้ แก้วตรงนี้ค่ะแก้ว
อร่อย
น้ำจิ้มอ่ะ
อร่อยมากเลยนะ
น้ำจิ้มของซุกี้ดีที่สุด
อร่อยจริง ให้กี่คะแนนครับเมียจ๋าเมนูนี้
ถ้าสิบคะแนนเต็มใช่ไหม
อืม
ไอให้บริเวลาบริลงมือทำก็เลยบริได้มาสามคะแนนแล้ว
อืมลูกดีตลอดอะอืม
แล้วไอก็เป็นคนที่ ไป
โอ้ยไปไปแกไม่ควรกินนะหวาน
fire up ที่จดไฟอ่ะทำทำทำอ่ะจะได้มีไฟใช่ไหมไอก็
ครับอืม
เปรี้ยวมาก
ให้ไอสองคะแนน
อ่า
แล้วอยู่ดูไฟจนนึงไม่ก็ไม่ได้คะแนนห้าคะแนนแล้วกัน
ห้าคะแนนทั้งหมดเต็มสิบใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเค
บริให้กี่คะแนนคะ
สิบเปอร์เซ็นต์เพราะหนูกินเป็น <laughs> อร่อยมากหนูกินอย่างเดียว
โอ้บริได้ร้อยคะแนนเลยเหรอโอ้โหสิบ
สิบ
สิบเปอร์เซ็
สิบสิบ
นต์
อืม
ten out of ten ภาษาไทยเรียกว่า
สิบเต็มสิบ
ใครที่อยากสั่งก็สั่งที่ร้านของ บีลีฟ นะคะ
อืม
แต่ว่า
มันจะไหม้ไหมครับลูก
อาจจะไม่นะคะห้ามไม่กินแบบ บีลีฟ นะคะฉีกเนื้อออกมาแล้วก็กินข้างในค่ะ
แล้วตัวละไข่เท่าไหร่คะ
อืม อืม
วันละไข่หนึ่งร้อยบาท
โอ้ย
โอ้ขาดทุนนะลูก
โอ้โหเลย
ไก่ตัวละแปดสิบกว่าบาท ค่าปี๊บค่าถ่านค่าเตา
พวกเราคือบริบูรณ์ family บ๊ายบาย
บริบูรณ์ family <laughs>